สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาตัดไผ่นะคะ ให้น้องอ้นเนาะนะคะ กิจกรรมนะ อาหารของอ้นนะคะ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะตัดไม้ไผ่นะคะ ตัดเป็นท่อนนะคะ เพื่อจะให้น้องเนาะเดี๋ยวตัดเป็นท่อนแล้วจะเอาลงให้ดูนะคะ ว่าน้องอ้นเขากินยังไงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ผ้ากับบอกคมเนาะนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเลยเด้อจ้ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปหย่อนลงบ่ออ้นเนาะ นะคะ ตัดเลยจ้า เดี๋ยวนะคะ เราจะถ่ายกันยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ หลังจากเราได้นะคะไม้ไผ่แบบนี้แล้ว เราจะเอาไปให้อ้นกันค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ตามชุดมาเนาะนะคะ นะคะ นี่นะคะให้ดูอ้นกันเลยอ้นของเรานะคะ เห็นไหมลูกหอมไหมนี่นะคะเขาชอบนะคะเขาจะกัดเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาจะชอบนะคะ เห็นไหมคะ
กามค้างเลย
นะคะเขาจะตัดของเขานะโอ้มันหนักนะลูกอ่ะอ่ะอันนี้เขาจะกอดของเขาไว้นะคะแล้วเห็นไหมคะเขาจะกอดเลยค่ะ นะคะ มาบอต่อมาค่ะ นะคะ
อ้วน
นะคะ พี่อ้วนนะคะ เห็นไหมคะ พี่อ้วนกับเฮงๆนะคะ เห็นไหมคะ เขาชอบไม้ไผ่นะคะ
นี่ไงกัดแล้ว
นี่เขาจะกัดเขาจะแทะไม้ไผ่นะคะ ตัวอ้นของเราเนาะ นะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ดูเลยลูก ถ่ายเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวลง YouTube เนาะ พี่อ้วน นะคะ
กินไม้ไผ่หน่อย
นะ
อ่ะไปบ่อต่อไป
หาเด็กๆเด็ก ๆ บ้างนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆนี่เขายังไม่ค่อยแคะไม้ไผ่เนาะนะคะเขาก็ยังจะสงสัยว่าไม้ไผ่ คืออะไรหอมไหมนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหม
เอาอีกตัวนี้
น่ารักน่ารักตอนนี้เออถ่ายมุมสูงที่ลูกนะคะ
นี่
นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ สวยไหมคะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะดูให้ดูนะคะเขาจะแทะเนาะนะคะเขากำลังแทะเลยนะคะ ไปถ่ายใกล้น้องก็ไม่แทะแล้วลูกถ่ายมุมสูงนะคะเขากำลังกัดกินไม้ไผ่กันนะคะ บ่อนู้นบ่อนู้นเสียงดังเลยนะคะ กำลังกินกันใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะ
แม่แต่ต้องตัดฟันให้น้อง
วันนี้จะตัดฟันให้น้องนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ นี่น่ารักนะคะ เห็นไหมคะ เห็นน้องๆไหมคะ ให้ดูแม่สิ แม่เห็นไหมคะกิจกรรมของเรานะคะ วันหยุดนะคะสำหรับการเลี้ยงอ้นนะคะ เราก็จะไปตัดไม้ไผ่มาให้อ้นเนาะนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะเอาอะไรให้น้องกินเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งจ้า EP นี้จบก่อนค่ะ